สวัสดีครับ มาเจอกับ เกียร์ ZF อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้ ทำเกียร์มิตซูไป คันหนึ่งไปปิดจุดอ่อนก็คือ เปลี่ยนสวิตช์ save เกียร์แล้วก็เปลี่ยนเดือยสลักคันเกียร์นะครับ ผมลงรูปไว้ในเพจแล้ว วันนี้ผมจะพามาดูนะว่างานช่างแต่ละวันเนี่ย ผมอาจจะเจออะไรบ้าง หนึ่งเลยวันนี้ คือเมื่อวานผมไปซื้อตัวนี้มานะครับ จะเป็นลูกบล็อกดอกจีบนะครับเขาเรียกดอกจีบจะขึ้นต้นรหัสด้วย T นะ T T ตัวนี้จะเป็นเบอร์ T 27นะครับ เมื่อวานผมไปคลองถมมาก็ไปซื้อมาชุดหนึ่ง กะมันยกชุดมาเลยนะครับก็ซื้อของ King Tony มา เอามาแก้ขัดนะมัน เนื้อมันก็ไม่ได้เหนียวอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือ ต้องบอกแบบนี้ก่อนโลหะเนี่ยมีคุณสมบัติอยู่2อย่างนะครับ แข็งกับเหนียวนะครับ อันเนี้ยแข็งนะครับอันเนี้ยเขาชุบแข็งมานะครับแต่อันเนี้ย ผมใช้เมื่อเช้านะ ก็ยิงได้2ตัวนะตัวที่2แตกยับเลยนะครับ แตกคารูเลยนะครับ ตัวนี้ ผมไปซื้อมาเมื่อเช้านะครับในราคา180 บาทนะก็มาแก้ขัดก็ไม่คิดว่ามันจะแน่นอะไรขนาดนี้นะครับสำหรับเกียร์ลูกนี้นะครับแค่อ่างเกียร์นะ อันนี้ผม ตัวนี้ถามว่าคุ้มอยู่นะครับเพราะยิงออกได้หลายตัวอยู่อันนี้กว่ามันจะแตกเนี่ยมันจะบิดงอเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันงอ โฟกัสให้เห็นกันเลยนะครับ เห็นไหมว่ามันเบี้ยวมันเบี้ยวแบบนี้ก่อนแล้วค่อยแตกนะครับ ก็ตัวนี้ก็คุ้มอยู่180 บาทยิงได้กี่ตัวยิงได้1ยิงได้ หลายตัวอยู่นะครับก็ทำหัวรูด ไป1ตัวอันนี้รูดแล้วนะครับ รูด2รูด3นะครับ รูด4รูด5ครับ รูด6 7 8นะครับผม9นะครับอันนี้หัวยังไม่ค่อยรูดเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ก็คือกลมแล้ว นะกลมแล้วเดี๋ยวจะหาวิธีเอาออกกันต่อไปนะครับผม วันหนึ่งผมก็ เจอเหตุการณ์แบบนี้มาบ้างเหตุการณ์แบบนี้คือเหตุการณ์ที่ทำให้การทำงานของช่างเนี่ยมันใช้เวลาขึ้นนะครับก็ลูกค้าโปรดเข้าใจนะก็เร่งให้ทุกคันนะครับผมจะรับ งานซ่อมเฉพาะคันหนึ่งคันนี้เสร็จก็รับอีกคันหนึ่งมาอีกคันเสร็จก็รับอีกคันหนึ่งมานะครับผมไม่ได้รับงานมาดองนะ โอเคครับช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะไปดู จะไปดูของพวก Blue Point ละไอ้ลูกบล็อกตัวเนี้ย ของ Blue Point เดี๋ยวไปดูของ Blue Point กับ Snap On นะ แต่เห็นเขาบอกว่ามีของดีนจะเหนียวกว่า Blue Point นะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อ มาใช้เลยตัวเดียวเบอร์27ไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่ แต่ตัวเดียวน่าจะเกือบพันนะของSnap On หรือว่าของดีน นะครับ โอเค ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นครับ 5HP 19 ZF